คนทุกกลุ่ม สวัสดีค่ะยายนา ให้ความสำคัญกับคนทุกกลุ่มนะคะ กล่องมันมีกล่องซ้อนด้วยนะคะ ขอบคุณกล่องจากบอสจ๋าค่ะ ให้ความสำคัญกับคนทุกกลุ่มนะคะ ขอบคุณเก่งค่ะ ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นค่ะ ให้ความสำคัญกับคนทุกกลุ่ม การให้ความสำคัญกับคนทุกกลุ่ม จริงๆแล้วแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ย มันก็อ้างอิงไปถึงขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ เกี่ยวกับวัฒนธรรมของบ้านเมืองเรา เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันพ่วงไปในเรื่องของวัฒนธรรม อัตลักษณ์ รูปลักษณ์ เพียงเดี๋ยวเพียงจะขึ้น คือจะอธิบายเขาขอบคุณพี่บอสจ๋าค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ มุมมองนะคะ เป็นเรื่องของมุมมอง เป็นเรื่องของความสนใจ ประสบการณ์ที่แตกต่างกันนะคะ อย่างนี้อธิบายให้ฟัง ที่ผ่านมาเราไม่รู้หรอกว่า ใครทำงานอะไร ใครมีหน้าที่อะไร ใครเคยเจออะไรมา ใครเคยทำสิ่งไม่ดีมา หรือใครทำบางคนพูดง่ายๆนะ บางคนอาจจะเคยมีคดีติดตัว บางคนอาจจะเคยผ่านการ อยู่ในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมมาก่อน บางคนอาจจะเป็นแค่คนงานธรรมดา บางคนอาจจะเป็นระดับ CEO นะคะ แต่ แพลตฟอร์ม TikTok ให้ความสำคัญกับทุก user ให้ความสำคัญโดยไม่ได้เลือกว่าคุณจะรวยหรือคุณจะจน อันนี้พูดให้เห็นอย่างชัดเจนซ้อนหนึ่งขอบคุณของขวัญนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณของขวัญจากพี่บอสจ๋านะคะ ขอบคุณของขวัญจากทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหมอออนนะคะ ขอบคุณพี่ปุ๊กเนาะ ไม่ได้เอ่ยชื่อใครขอโทษนะคะ ขอบคุณของขวัญนะคะ อันนี้เป้าเต็มหรือเปล่าอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวหนูตั้ง 9,000 เลย อ่ะ ขออนุญาตตั้งเป้าค่ะ ใจเย็น ใจเย็น ตั้งเป้าเรียบร้อยขอบคุณนะคะขอบคุณของขวัญนะคะทีนี้
อืม
การให้ความสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นชนกลุ่มใหญ่ชนกลุ่มเล็กคนที่มีฐานะอะไรก็แล้วแต่หรือคนที่เคยมีประสบการณ์แย่ๆมาในแพลตฟอร์ม
ศูนย์ได้ไงได้ไปหก
TikTok ทุกคนที่เข้ามาเล่น TikTok เท่าเทียมกันหมด หมายความว่าต่อให้คุณจะขึ้นต่อให้คุณจะเป็นบุคคลประเภทไหนคลิปคุณก็ขึ้นไวรัลได้
อืม ได้ตั้งหกอ่ะ คุณขายได้ไง
ต่อให้คุณเป็นคนที่ ไม่ได้มีเงินเลยแต่คุณก็สามารถไลฟ์สดมีคนดูเป็นพันได้ ต่อให้คุณ ไม่ได้มีความรู้อะไรเลยคลิปคุณก็ขึ้นไวรัลได้ เพราะเขาไม่ได้แบ่งชนชั้นเขาไม่ได้มองว่าคุณมาจากที่ไหน เขาไม่ได้มองว่า ลักษณะรูปลักษณ์คุณเป็นยังไง เขามองว่าคุณมีเนื้อหาในการเล่น TikTok มีความน่าสนใจแค่ไหน มีอัตลักษณ์มีรูปลักษณ์ที่น่าเข้าหาและเข้าถึงแน่แค่ไหน มีความสนุกสนานบันเทิง entertainment แค่ไหน เขาไม่ได้แบ่งแยกชนชั้นนะคะ เพราะฉะนั้นการให้ความสำคัญกับทุกกลุ่ม เป็นเรื่องที่แพลตฟอร์มเขาพยายามผลักดัน ทุกคนมีโอกาสมานั่งอยู่แบบนี้ มีโอกาสไลฟ์สดและมีคนให้กำลังใจ มีโอกาสไลฟ์สดและมีคนสนับสนุน มีโอกาสไลฟ์สดและมีรายได้ นะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องคิดที่จะเสียใจ คนเราไม่ได้เก่งตั้งแต่แรก แต่เราสามารถทำตัวเองให้เก่งได้และให้แพลตฟอร์มผลักดันเรา โดยการนำส่งเราไปสู่ในทุกกลุ่ม โดยที่เขาไม่ได้มีใช่ โดยที่เขาไม่ได้มีข้อบังคับเลยว่า รวยเท่านั้นนะถึงจะดังใน TikTok ถูกไหม เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสค่ะ ทุกคนมีโอกาสดังได้ในแพลตฟอร์ม เคยเห็นไหมคอนเทนต์ดังๆ ปังๆ บางคนก็ไม่ใช่คนมีตังค์แต่คอนเทนต์ดังๆ ปังๆ บางคนก็เป็นคนที่มีตังค์เยอะ การแบ่งปันประสบการณ์มันจะกลับไปสู่เรื่องของข้อ 3 และข้อ 4 การแบ่งปันประสบการณ์ทั้งหมดมันทำให้เหมือนเขาเปิดโอกาสให้เราแชร์ประสบการณ์ทั้งหมดเขาจะผลักดันเรื่องนี้ให้กับเรา ต่อให้เราจะอยู่ในกลุ่มไหนก็แล้วแต่ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เข้าใจนะคะ ข้อ 5 เข้าใจเนาะ เข้าใจไหมเอ่ยเขาทำให้เรารู้สึกเท่าเทียมกันนะเขาทำให้เรารู้สึกเท่าเทียมกันแล้วเพียงมองว่ามันเป็นเรื่องจริง ไม่เชื่อทุกคนลองสังเกตได้ ค่ะ ทุกคนเข้าใจนะคะ เข้าใจพิมพ์เข้าใจให้หน่อยค่ะ เข้าใจครับ ทุกคนเข้าใจพิมพ์เข้าใจนะคะ ต่อไปจะได้พูดถึงข้อ 6เนาะ ต่อไป พูดถึงข้อ 6พี่ติ๊กสวัสดีค่ะ นั่งไลฟ์สดทีไรเจ็บคอทุกทีแอร์เป่า ขออนุญาตดมยาดม อันนี้เพียงบอก AI ขออนุญาตดมยาดมเดี๋ยวหยิบอะไรขึ้นมาดมเดี๋ยวเข้าใจผิดอีก นะคะต่อไปข้อ6ค่ะ ข้อ6จะอยู่ในหัวข้อใหญ่ที่ขึ้นชื่อว่าความเป็นธรรม ข้อ6จะอยู่ในหัวข้อใหญ่ที่ขึ้นชื่อว่าความเป็นธรรม ทุกคนข้อ6นะคะ ปกป้องความเป็นส่วนตัวของบุคคล นะคะข้อ6ปกป้องความเป็นส่วนตัวของบุคคล มันจะคล้ายคลึงกับข้อ2มันจะคล้ายคลึงกับข้อ1และข้อ2ความเป็นธรรมนะในเรื่องของพี่คนดีคะหัวข้อมันคือปกป้องความเป็นส่วนตัวของบุคคล ปกป้องความเป็นส่วนตัวของบุคคลฟุกสวัสดีลูก ทุกคนคะพรุ่งนี้เพียงมี PK ตอน 3 ทุ่มนะคะ PK ปิดวีค พี่ย่าสวัสดีจ้าน้องว่างแล้วนะคะพรุ่งนี้ทักมาได้เลยนะคะ ข้อ6นะคะปกป้องความเป็นส่วนตัวของบุคคล สวัสดีฟุกนะคะสวัสดีโค้ชยาย่านะคะ ปกป้องความเป็นส่วนตัวของบุคคลนะคะจดนะคะข้อ6ความเป็นส่วนตัวของบุคคลหมายถึง การมีสิทธิเสรีภาพการมีอิสระมีอิสรภาพมีความสะดวกสบายในการเล่น TikTok ซึ่งในบางอย่างจริงๆมันไม่ได้ strict มากเกินไปเหมือนบางคนบอกว่าทำไมกฎชุมชนเยอะจังยุ่งยากนู่นนี่นั่นจะเอาจริงๆนะสำหรับเพียงมองว่าไม่ได้ยุ่งยากเลย สวัสดีค่ะพี่ย่าสวัสดีค่ะขอบคุณค่าหน่วยกิตจากพี่เปิดนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ค่าหน่วยกิตเพียง หมายความว่าทุกคนเนี่ยสามารถเล่น TikTok ได้อย่างอิสระ สามารถเล่น TikTok ด้วยความสะดวกสบายเขาแพลตฟอร์มนี้เขาทำทุกอย่างมาให้เรา ในเรื่องของความอิสระในเรื่องของ ทุกอย่างสะดวกสบายไปหมดในการเล่น ว้าวขอบคุณอาจารย์ฟุกค่ะขอบคุณน้องฟุกนะคะขอบคุณนะคะ นักเรียนดีเด่น นักเรียนดีเด่นนะคะ และการเล่น TikTok อย่างที่เพียงบอกทุกคนน่ะ ถ้าสมมุติว่าทุกคนให้ข้อมูลในแพลตฟอร์ม TikTok ได้อย่างถูกต้องและชัดเจนมั่นใจได้เลยว่า TikTok จะไม่ได้เอาข้อมูลของเราไปเปิดเผยให้คนอื่นรู้นะคะ เขาปกป้องในสิทธิส่วนบุคคลตรงนี้เขาไม่เอาข้อมูลเราไปส่งต่อให้คนอื่นรู้แต่ถ้าคุณ ไม่ได้ใช้เบอร์นั้นแล้ว แล้วคุณไม่ทำการเปลี่ยนเบอร์ คุณก็จะเข้าไปเจอในข้อหนึ่งที่เพียงบอกว่าคุณน่ะ อาจจะโดนแฮ็กข้อมูลได้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะแพลตฟอร์มเขาอ่ะป้องกันอันตรายเรื่องพวกนี้ให้เราอยู่นะคะ ป้องกันเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวให้เราอยู่นะคะ สวัสดีค่ะพี่นีน่า อ๋อค่ะ น้องฟุกนะคะ น้องฟุกให้เครดิตเพียงตะวันนะคะ ให้เครดิตพี่บิ๊กเนาะขอบคุณน้องนะคะ ที่เข้าใจพี่ไก่สวัสดีค่ะ สวัสดีทุก user นะคะ เดี๋ยวเพียงขออนุญาต เขาจะคือแพลตฟอร์มเนี้ยเขาจะไม่เข้าไปก้าวล้ำก้าวละเมิดหรือล่วงล้ำในสิทธิส่วนบุคคลของเรา ในทุกๆเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้เลยค่ะ ในเรื่องพวกนี้นะคะเขาประกาศอย่างชัดเจนว่าเขาจะไม่ลุกล้ำเรื่องพวกนี้ เพราะว่า จริง ๆ แล้วการที่เขาปรับเรื่องพวกนี้ออกมาเพียงว่าเขามีเหตุผล หรืออาจจะไปตรงกับเนื้อหาข่าวที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องออกมาแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้นะคะ ส่วนข้อนี้เข้าใจเนาะเรื่องของ ความเป็นส่วนตัวในเรื่องของความสะดวกสบายในการเล่นแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวที่ไม่เปิดเผยออกไปแน่นอนเข้าใจนะคะ
เฮ้ยนอนที่นี่ทาง
ถ้าเข้าใจพิมพ์เข้าใจให้เพียงหน่อย
ที่
ถ้าเข้าใจ
นอนที่มัน
หน่อย
พิมพ์เข้าใจให้เพียงหน่อยค่ะ
มองไม่เห็น ตรงนี้มันใกล้ไฟ
เพียงฝากทุกคนนิดนึงนะคะพรุ่งนี้เพียงมี PK ตอน3 ทุ่มนะคะ แวะมาเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะคะ สังกัดไม่แน่ใจน่าจะเป็นมาโก้นะคะ ส่วนผู้แข่งขันไม่รู้ค่ะ ยังไม่ทราบ นะคะ เป็นการปิด challenge ปิดท้ายของเดือนมีนานะคะ ก็ทำกิจกรรมร่วมกับแพลตฟอร์ม นะคะ ต่อไปข้อ7ข้อ7นะคะทุกคน เข้าใจค่ะน้องเพียงต่อไปนะคะ ข้อ7นะคะ โปร่งใสและคงเส้นคงวา คุณแนนสวัสดีค่ะ พี่อ้วนสวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ โปร่งใสและคงเส้นคงวานะคะ โปร่งใสและคงเส้นคงวา
อืม อย่าเล่นสิ
โปร่งใสและคงเส้นคงวานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพอดี อ่ะ อันเนี้ย ก็ คืออย่างนี้ค่ะแพลตฟอร์ม TikTok เขามีกฎชุมชนให้ทุกคนอ่าน สวัสดีค่ะม้ายูรินสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะม้า อ่ะ ทำไมเขาถึงบอกว่าโปร่งใสคือจริงๆแล้วแพลตฟอร์มนี้มีกฎกติกาของชุมชนทั้งหมด13ข้อถูกปะ เขาให้ทุกคนเข้าถึงกฎชุมชนได้หมายความว่าเขาเปิดโอกาสให้ทุกคนไปอ่านแต่ทุกคนไม่อ่าน ทุกคนอ่านทุกคนบอกว่าอ่านแล้วค่ะแต่อ่านไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นนะคะปรับ อ่านแล้วอ่านไม่รู้เรื่องก็เลยต้องมาฟังถูกไหมอ่านแล้วไม่เข้าใจอะไรยังไงก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วอ่ะ เขาคือเหมือนกับว่า เขามีกฎมีนโยบายให้เราสามารถไปอ่านได้ว่าในเนื้อหาของกฎของเขาอ่ะมีอะไรบ้างเราจะนำไปใช้ปฏิบัติอย่างไร เราสามารถ ดูในแนวทางปฏิบัติได้แต่คนส่วนใหญ่ไม่อ่าน พอไม่อ่านเสร็จปุ๊บไปหาเดาเอาพี่นนท์สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่ที่ไหน พวกบ้าบองป๋องอีก
คุณดาริกาสวัสดีค่ะ ไม่อ่านค่ะแต่ไปหาฟังอุ้ยห้องนี้พูดอย่างนี้ห้องนี้พูดอย่างนั้นอุ้ยห้องนี้อุ้ยไปฟังห้องนี้แป๊บนึงอุ้ยเชื่อห้องนี้เต็มเปาเลยพอไปฟังห้องนี้อุ้ยเชื่อห้องนี้ ไม่รู้จักแยกแยะอย่าทำต้องรู้จักแยกแยะฟังแล้วรู้จักแยกแยะด้วยไม่ใช่พอใคร